แนะนำตัวเลย
ชื่อเพชรบุญส่ง
ค่าย
ดาบรันสารคาม
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันเสียงดังๆเลย
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันครับ
อยู่ที่สารคามที่เดิม
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็เป็นอาจารย์ชาญครับ
แล้วก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
สูงเท่าไหร่
176
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลย
ครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรรุ่งเรืองนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับเขาครั้งแรกเลย
ครับผม ครับ
เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็น่าจะเป็นมวยเตะมวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็คอยดูบนเวที
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ดีเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ
จำได้ปะ เป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกไปโดนอะไร
ก็โดนขาครับ
เตะขา
ครับผม
เจ็บเลยหล่นเลยแล้วตอนนี้ขาแข็งแรงยัง
ครับ ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
115
115 วันนี้ต่อย110เองโอ้วันนั้นใหญ่ไปดิ
ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ไหมวันนี้110นี่เวทเราเลยปะ
ครับ
แล้ววันนี้เราต่อเขาปอนด์หนึ่งนะ ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มี
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้110เกินเท่าไหร่
ก็เกินจุดสอง
.2 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่าน
ร่างกายไฟนี้
เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะ
ครับผม
เอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30ไป
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝาก เชียร์ผมด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับผม